สบายดีทุกคนมาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะมื้อนี้ก็ตามเคย ทองดำก็ตื่นมานึ่งข้าวใส่บาตรแบบทุกมื้อเนาะ อันนี้คือข้าวที่ทองดำนึ่งสุกแล้วเราก็สิมาคั่นเอาข้าวเย็นกับข้าวมาออกจากกันแบบนี้ทุกๆครั้งเลยเนาะ มื้อนี้ทองดำสิเฮ็ดแจ่วไข่แล้วก็สิทอดปลาเนาะ เมื่อกี้นี่ก็ต้มไข่ไปแล้ว นี่ก็แบ่งใส่แอบน้อยไปใส่บาตร แล้วก็ข้าวอันนี้ก็คือข้าวมาก็จะเอาใส่ไว้ อีกแอบหนึ่ง แอบข้าวกับกระติบข้าวอันเดียวกันเด้อเพื่อนผู้ชมอย่าหลงกัน <laughs> เนาะอันนี้ก็สิเป็นข้าวเย็น ข้าวเย็นมื้อนี้ก็สิแบบเยื่อยๆหน่อย เยื่อยๆแน่หน่อยนึง ก็บ่เป็นหยังเนาะเอาใส่อีกแอบนึงไว้ แล้วหลังจากนี้เราก็สิมาทอดปลา ใส่น้ำมันลงไป อันนี้ก็คือปลาที่ทองดำเฮ็ดเองเนาะ เป็นปลากระเดิดตัวน้อยๆ มันถูกด่างนะ แล้วก็เอามาล้างดีๆ แล้วก็ตัดหัวออก แล้วก็ล้างหลายๆน้ำเนาะ แล้วก็ไปแช่น้ำเข้ามาให้มันตัวใสๆนะ แล้วก็เอามา ปรุงรส ใส่เกลือใส่รสดีลงไป แล้วก็เอามาตากแปะๆใส่กัน มันก็สิได้ปลาแบบนี้เนาะ เป็นเอิ้นปลาดาว หรือว่าบ้านเฮา แม่เคยเห็นเนาะมันสิเฮ็ดปลาหยังก็ปลาคาบของนะเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดาวจังซี่แหละ เอามาทอดมันก็สิแบบกรอบๆเฮาได้กินทั้งหมดเลยเนาะได้กินทั้งกระดูกทั้งหยังหมดเลย มันมีแคลเซียมดีเนาะปลาน้อยๆแบบนี้ เป็นปลาธรรมชาติ มันก็สิทอดปลานี้แล้วก็สิเอาปลาใส่บาตรนำเนาะ อาหารก็คือเฮ็ดไปเฮ็ดใส่บาตรกับเฮ็ดกินก็คือเฮาเฮ็ดอันเดียวกันเลยอยากกินหยังเฮาก็เฮ็ด พอเฮ็ดแล้วเราก็แบ่งไปใส่บาตรก่อนเนาะ ทองดำก็บ่ได้ว่ามีพิถีพิถันปานใดเนาะเรื่องของเฮ็ดอาหารนี่ก็เฮ็ดกินแบบพื้นๆบ้านเฮานี่แหละ ถ้าผู้ใดมักหรือว่าอยากให้ทองดำเฮ็ดเมนูอีหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อ เนาะอันนี้ก็แล้วแล้วก็เอาใส่ถุง ทอดเราก็บ่ต้องทอดไฟแรงหลายเด้อถ้าทอดไฟแรงหลายมันก็สิไหม้ไวแล้วก็สิขม นี่ก็ใส่ถุงมื้อนี้ เกี่ยมไปใส่บาตร มื้อนี้ก็อันของใส่บาตรเนาะคุณสามีเพิ่นก็ไปซื้ออันผัดซีอิ๊วมา แล้วก็มีของหวานนำเนาะ มีข้าวเหนียวมื้อนี้ข้าวเหนียวเปียก แล้วก็สิใส่ไข่ต้มนำ ช่วงนี้บ่ฮู้เป็นหยังคืออยากกินแต่ไข่ต้มแหม ก็เฮาอยากกินอันใดเฮาก็ใส่บาตรไปเนาะ เพื่อ ว่าภพหน้าชาติหน้าจั่งซี้ไปเฮาก็สิได้กิน สิ่งที่เฮาเฮ็ดไว้ อันนี้ก็คือพระเพิ่นสอนมาเนาะ เฮาก็ปฏิบัติตาม เพราะว่าบ่ฮู้ว่าโลกหน้าเฮาสิไปเจออิหยังแหน่ ก็แกะไข่ ใส่ไป2หน่วยเนาะ ก็เอาใส่ถุง แล้วก็ สิเหยาะ ซีอิ๊วลงไปหน่อยนึง แบบนี้เลยเนาะ ซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์ลงไป แล้วก็มัดปาก ถุงให้แน่น ก็ เตรียมไปใส่บาตรพร้อมๆกันเลยเนาะ ท่านผู้ชมเข้ามาชมคลิปของทองดำแล้วก็อย่าลืมร่วมอนุโมทนาเหมือนกับท่านได้เฮ็ดบุญเองเลยเด้อ นี่ของใส่บาตรของทองดำมื้อนี้ก็สิมีน้ำแน่ แล้วก็มีอันคาราบาวนำเนาะ คุณแฟนเพิ่นอยาก ใส่น้ำมื้อนี้เพิ่นก็เลยเตรียมของช่วย มีไข่ต้ม อันนี้ก็คือข้าวเหนียวเปียกเนาะ เป็นของหวาน พระก็กำลังสิมาแล้ว มาเด้อทุกคนมาใส่บาตรนำกันเด้อ
โลกพลิกแล้วจะใส่บาตร จะให้น้ำกิน วางไปดีเลยนะ
ใส่ข้าวด้วย จะได้กินข้าวด้วย
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารัง เปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทป ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
อภิวาทนาสี
ริส นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุ
จะเอาเลขเหรอวันนี้หวยออก
พอใส่บาตรแล้วแล้วเราก็มาเก็บผักเนาะสิเอาผักไปลวกกินกับแจ่วไข่มื้อนี้นะ นี่ผักกำลังงามเลยทุกคน อันนี้เป็นผักกาดซอมเนาะ แล้วก็มีผักชีลาวปนไปนำแน่น้อยนึง พอได้ผักมาแล้วเราก็มาล้างให้สะอาดเนาะ ล้างแล้วก็เอาไปลวกได้เลย ลวกนี่เนาะเราตั้งหม้อแล้วก็อย่าลืมเนาะใส่เกลือลงไปหน่อยนึง เพื่อให้ผักเราหวานเนาะ ก็กดๆลงไปให้น้ำท่วม ผักจังสิบ่ ดำ จังสิบ่เหลืองเนาะ ก็บ่ต้องลวกโดนปานใดลวกพอสุกนี่แหละ เสร็จแล้ว ตักขึ้นได้เลย อันนี้เราก็มาตำแจ่วเนาะใส่มะเขือผงลงไปแล้วก็กระเทียม3 กลีบเกลือ แป้งนัวกระเทียมนี่เอาไปย่างก่อนเด้อเอาไปเฮ็ดให้มันสุกก่อนแล้วจึงเอามาใส่เนาะ กินอันเฮ็ดแจ่วไข่นะคิดฮอดตอนยังน้อยเลย คือไปโรงเรียนเนาะคืออยู่เรือนนะมันมีหลายคนแล้วบัดนี้ครอบครัวเรามันก็บ่ค่อย พออยู่พอกินปานใดเนาะคือยากจนเซั่นซะ อันเวลาห่อข้าวไปโรงเรียนนี่ก็นี่แหละเอาไข่มาต้มแล้วก็ตำแจ่วจังซี้ล่ะ ห่อข้าวก็ห่อเดียวใหญ่ๆ 3-4 เอ้ยน้องกินนำกันตอนสวยสินะ กินแจ่วไข่ เอาก็ตำให้เข้ากันให้ละเอียดเลย หรือว่าไผสิบ่ละเอียดปานใดก็ได้เนาะ คิดอยากกินบ่ฮู้ว่าเป็นหยังช่วงนี้อยากกินแต่ไข่อีหลี กินไข่ต้มสินะกินมื้อละ 4-5 หน่วยก็มีทองดำ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลย แล้วเนาะมื้อนี้อากาศค่อนข้างสิเย็นๆทองดำอยากกินชา อันนี้คือชาของใบอันหยังก็เกสรดอกบัว ที่ไปเก็บไว้ตั้งแต่พุ่นละช่วงก่อนๆพุ่นเนาะก่อนน้ำท่วมอีก แล้วก็เก็บเอาดอกบัวมาตาก เอาเกสรมันมาตากไว้ ก็สิเอามาส่งกินชาแบบว่ากินน้ำอุ่นๆร้อนๆเนาะนี่กับข้าวทองดำก็บ่ได้มีหยังหลายมื้อนี้นะแล้วก็เป็นอาหารพื้นๆง่ายๆแบบนี้เนาะกินง่ายๆก็มีเจียวไข่มีลวกผัก
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำทองดำเนาะ
ดื่มชา มันสิกลิ่นหอมๆเนาะอันชาอันนี่แม่ชาเกสรดอกบัวน่ะหอมอ่อนๆมาเด้อทุกคนกินข้าวกับทองดำ
มื้อนี้สามีบ่อยู่ ลูกชายก็กินไปแล้วทองดำก็เลยมานั่งกินคนอยู่ในครัวเลยอากาศภาคอีสานน่ะ เริ่มสิหนาวแล้ว
กินข้าวแล้วทองดำก็สิมาปลูกผักเนาะมื้อนี้สิปลูกผักแป้น อันนี้คือผักแป้นที่ทองดำไปเก็บจากอันสวนน้ามาตอนที่น้ำบ่ทันท่วมเนาะแล้วก็เอามาใส่เอามาปลูกใส่กระถางไว้มันก็สิบ่ค่อยงามปานใดเนาะเพราะว่าปลูกใส่ตะกร้าอันนี้ไว้เลยแหละได้ 3-4 ตะกร้าเนาะแล้วก็เก็บลงมา อันนี้ก็คือนี่เนาะก่อนอื่นเนาะทองดำก็สิมาซ่อมอันนี้ก่อนอยู่ทุ่งลมแห้งๆทุกคน ก็สิซ่อมเอารากออกเนาะอันนี้ก็